สวัสดีครับ เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับ สมาชิกใหม่หลาย ๆ ท่านนะครับ วันนี้นะครับต้นนี้จะถอนส่งลูกค้านะครับ แต่เกิดอาการเน่านะครับ เกิดอาการเน่าที่รากนะครับ อันนี้เน่าไปเส้นหนึ่งแล้ว นะครับ วิธีการเนี้ยเราตัดเพื่อสร้างรากใหม่นะครับ อย่างเน่าตรงนี้ เราต้องทำการตัดนะครับ ไม่ฉะนั้น ชวนชมเราจะเน่าลามขึ้นต้นในอนาคตนะครับ เราทำการตัดเพื่อที่จะให้ชวนชมสร้างรากใหม่ออกมาในอนาคตนะครับ แบบเนี้ย เขาจะเน่าต่อไหม โอกาสเน่าต่อจะน้อยมากนะครับ ก็คือเราตัดเสร็จเราก็จะทาปูนแดง เอาไว้นะครับ แล้วก็ผึ่งลมเอาไว้สัก1สัปดาห์ เดี๋ยวเราก็จะทำการปลูกใหม่ เพื่อสร้างรากตะขาบมาใหม่ในอนาคตนะครับ นี่เราทำการตัดแบบนี้ไปเลย นะครับ เพื่อนๆสมาชิก หลายๆท่านนะครับ อาจจะเจอเคสแบบนี้นะครับ ชวนชม
ขึ้นไปอีก
รากเน่านะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ อาจจะช่วย ให้กับชวนชมเนี่ย ในกรณีนี้นะครับ เราทำการตัดแล้วนะครับ แต่ยังเห็น เนี่ยจุดดำๆอย่างเงี้ย นะครับ เราทำการตัดขึ้นมาอีกได้เลยนะครับพี่ๆเอาออกให้หมดนะครับ เชื้อตรงนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวเขาจะเน่านะครับ เพราะว่าชวนชมมันเป็นไม้ที่ทนมากๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะทำการตัดอย่างนี้เลย นะครับ ในอนาคตเขาก็จะแตกรากใหม่ขึ้นมานะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกใหม่หลายๆท่าน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม